Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan มาแล้วครับ วันนี้มาสอนกีตาร์เช่นเคยนะครับกีต้าร์โปร่ง วันนี้มาสอนเทคนิคการเล่นลูกเล่นโดยใช้สายเบสนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับคอร์ดนั้นด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราได้ยินเพลงหลาย ๆ เพลงเนี่ยเขาจะมักจะมีลูกเล่น เช่นอย่างนี้ น่าเคยได้ยินไหมฮะ Handyman อย่างเงี้ยนะครับ ลูกรอของคาราบาวเนี่ยนะครับ เทคนิคการเล่นแบบนี้คือการใช้สายเบสแล้วก็สายเปิดนะครับ คอร์ดที่ใช้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คาดคาโป้นะฮะก็จะเป็นคอร์ดเนี่ย C G A D นะครับ ยกตัวอย่างคอร์ด D เนี่ย คอร์ด D เนี่ย สายเปิดก็คือตัว D สายสี่นะครับ อย่างเพลงนี้เขาเล่น แล้วก็อย่างเพลงสาย A ตัว A เนี่ยนะ คีย์ตัวคอร์ด A เหมือนกันนะฮะผมชอบถนัดจับแบบนี้ ใช้สายเปิดในการเล่น ฉะนั้นเราจะเล่นได้ยังไงบ้าง ก็คือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า สายเปิดเนี่ย อย่างคีย์ C เนี่ย สายเปิดนี่ใช้ได้แทบทุกสายเลยนะครับ นะฮะ หรือคอร์ด A ที่เป็นคอร์ดเปิดเนี่ย โน้ต สาย A เนี่ย สายห้าเนี่ย อยู่ในโซนนี้หมดเลยนะครับ ฉะนั้นเวลาเราไปไปหาเนี่ย หาอยู่แถวเนี้ยนะครับ การเล่นสายเปิดในคอร์ดน่าจะอยู่ประมาณ สาม ช่องบริเวณนี้นะครับ เช่น D D สายเปิดสายห้านะครับ แล้วก็สายเปิดสายสี่ พร้อมกับลงคอร์ด D คอร์ด D โน้ตที่เป็นเบสก็คือตัวสายสี่ C เป็นอย่างนี้นะฮะ G ก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น A A ตัวนี้เป็นสายเปิดอยู่แล้ว เห็นไหมครับ มันจะวนเวียนอยู่แถวเนี้ย ฉะนั้นเวลาเราไปคิดเนี่ย ไป ทดลองเล่นดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาก็ได้นะครับ อย่างเขาคิดมาเนี่ย ดังไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งก็ ตอนฝึกกีตาร์ใหม่ๆ โอ้โห เขาเล่นได้ยังไง ตัวไหนนะฮะ ต้องไปนั่งแกะกันอยู่ ทีนี้ พอเรารู้ว่า อ๋อ ไปเล่นสายเปิดเงี้ย G กับ E minor ถ้าหากว่าได้ยินคุ้นเคยเพลงของ Pink Floyd นะครับ ก็เล่นโครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้ ก็คือเล่นคอร์ดเปิด ไอ้สายเปิดอยู่ตรงเนี้ย สายห้าเนี่ย สายสี่เนี่ย แล้วก็มาสายหก คาราบาว นี่ฮะ E นะฮะ แล้วก็ A สายห้า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อย่างเพลง มาริวาน่านะ ถ้าจะไม่ผิด A นะครับ F sharp minor สังเกตดูว่า C คีย์ที่เล่นมักจะเล่นได้ตรงนี้ก็จะเป็น A เนี่ยเล่นได้เยอะนะครับ คือมันจะมี D มี E เล่นได้ F sharp minor C เขาก็เล่นกันนะ จาก C ไป A minor มันก็จะเป็นโน้ตที่ pass ไปผ่านไป ก็มีเบสเป็นตัวส่ง ซึ่งทำให้รู้สึกมีสีสันเพิ่มเข้ามานะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ดูว่าถ้าหากว่าเราจะเล่น สายเปิดเข้าไปเนี่ย โน้ตตัวไหนที่ฟังแล้วมันสวยงาม ฟังแล้วมันเพราะ ฟังแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนะครับ เล่นคนเดียวก็ได้ ไปลองคิดเอาเองนะฮะว่าเอ๊ะเล่นแบบนี้แล้วมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ดูดีไหม แล้วก็เข้าหรือเปล่านะครับ เอาเป็นไอเดียนะครับ คงจะไม่ต้องไปลอกเขามาทั้งหมด แต่ว่า ในโลกนี้ย่อมมีแรงบันดาลใจ แล้วก็จะมีไอเดีย แล้วก็มาดัดแปลงไปตามอารมณ์ของตัวเอง แต่คงไม่ได้ลอกกันมาทั้งหมดเป๊ะทีเดียวนะครับ เอาละครับ ไปฝึกกันดูนะ